โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง50ปีโพธิกิจ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์
ไอ้ตอนแรกเราเห็นมันโตไอ้ แผ่นเนี่ยแต่มันใหญ่ใหญ่เนาะตอนจริงๆก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ใหญ่ไหมคะ
ไม่ใหญ่
ได้ภายในพันพอได้
มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
โปร่งไหมคะ
จ่ายไปแล้วอ่ะฟรีแล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่มีลูกค้าเลยเหรอ
โอ้ยตอนนี้มันยังหาลูกค้าอะไรก็ไม่ได้หรอกตอนนี้ เงียบเหงาเศร้าสร้อย
เดี๋ยวรอรอบสองให้ระบาดให้เรียบร้อย
ให้รอบสองระบาดไปหมดเดี๋ยวบอกรอบสองระบาดแล้วมีรอบสามอีกนะโอ้ที่นี่
อ้าว
หมดโลกกันหมด
อันนั้นใหม่หรือเปล่าคะน่ะ
นี่ของใหม่นี่นะ
เนี่ยที่เขาอยู่บ้านนี่เขา create ใช่ไหมคะ
โอ้ เว้ยโผล่มาอีกมีอะไรอีกอะ
อ้าวมีอีกนี่สีแดงเลยเนี่ย สีแดงอีก
โอ้โห อะไรล่ะ
ยึดมั่นนางถือมั่น
เครื่องจองจำ <laughs> โอ้เนี่ย โอ้ตาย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 หงิกเลยเนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้
อามานี่อ๋อ ยี่ห้อ ลุยวิตอะไรเนี่ยลุยวิตตอง ลุยวิตตอง
บูชาเช่เนี่ย นี่บูชาเช่ด้วย
ชื่อนาฬิกาคุณ
โอ้โห
กาโลเล็ก
แม่ ช่างไปปั้นมาตั้งเมื่อไหร่เนี่ย
อย่างนี้ต้องปลดแอกจริงๆใช่ไหมคะ
<laughs> เนี่ยดูนี่เนี่ย ขาดหมดแล้วเนี่ย ขาดหมดแล้ว เสื้อผ้าขาดหมด โอ้ย
เขาถามว่าดูน่ากลัวไหม
โอ้โห โอ้
สแตนเลสนั่นน่ะ
ติดแอก ติดแอกแบกเข้าไป
เครื่องจองจำ
ปราชญ์ทั้งหลายไม่ได้กล่าวว่าเครื่องจองจำที่ทำด้วยเหล็กทำด้วยไม้ทำด้วยหญ้าเป็นเครื่องจองจำที่มั่นคงแต่กล่าวว่าความรักใคร่ความพอใจในสมบัติความห่วงอาลัยเป็นบุตรภรรยาเป็นเครื่องจองจำที่มั่นคง พาให้ตกต่ำเรื่องจำที่ดูหย่อนหย่อนแต่ปลดเปลื้องได้ยาก แกะเก่งนะนี่พันตัวอะไรพวกนี้เก่ง
ของเขาชอบเกียร์บอก
เปียมอง
เอาจริงๆหินปลอมตั้งดีๆไม่รู้เลย
เนี่ยคอยมันดังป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 ง
อย่าเคาะห้ามเคาะบอกไง
เนี่ยมันไม่แน่นปึ๊กปึ๊กเลยมันดังปงปง
ถ้าเทียบกับหินอันนู้น
มีข้างหลังอีกเครื่องผูกอันนี้ เอาเครื่องผูก
แจ๋วเลย เทียบกับหินอันนู้นน่ะไม่น่าสนใจอันนี้น่าสนใจกว่า
โลกนี้จิตย่อมนำไป โลกนี้จิตย่อมนำไป จิตย่อมเสือกใสไป โลกทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของจิต โลกนั้นคือความอยากผูกไว้
ใส่ต้องไม้มาลัย
เพราะกำจัดด้วยความอยากได้ จึงหลุดพ้นเพราะความละความอยาก ได้ ขาด จึงตัดเครื่องผูกได้ทั้งหมด เข้ามาที่นี่เรามีแต่สิ่งที่จะสอนทั้งนั้นเลย สัมผัสอันนู้นกับไอ้นี่มันด่าเรานี่สัมผัสนี่ไอ้นี่มันด่าเราเนี่ย สอนทั้งนั้นเลย คือถ้าคิดให้ดีๆเลยไอ้ธนบัตรไอ้ของพวกนี้มันเป็นเครื่องที่เป็น ไปให้เกิดแรงงานเท่านั้นแหละ แล้วเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วก็หมุนมา มันก็อยู่ที่เราสมรรถนะกับความขยันแล้วก็ให้มันได้ใบไอ้นี่มาแล้วก็ให้มันเลื่อนไปมันก็ไปสร้างอะไรขึ้นมาแล้วก็เป็นของตั้งในพวกนี้เป็นของเสถียร ตั้ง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 ไอ้พวกนั้นก็เลื่อนไปเรื่อย
อันนั้นก็เคลื่อนไปเรื่อยพวกนี้นะ
เคลื่อนไปเรื่อย ไอ้พวกนี้ มีท่ากว่าพวกนี้
จริงธนบัตรมันไม่มีจิตวิญญาณนะคะ
ไม่มีอ่ะมันก็
แต่พวกนี้มันมีจิตวิญญาณ
พวกนี้มันอยู่ที่อยู่กับเรานานธนบัตรมันอยู่กับเรานานแล้ว มันเป็นเครื่อง แค่อาศัยให้ยิ่งกว่า
ยิ่งอยู่นานยิ่งตกราคาครับ
เรือยิ่งกว่าเรือยิ่งกว่ารถให้อาศัยนั่งพาหะไป
ธนบัตรยิ่งอยู่นานยิ่งตกนานครับยิ่งลดราคา
เก็บไม่ดีก็ปวกขึ้นนะคะ
ดีมันดีก็
ต้องไปให้ธนาคาร
ดีไม่ดีคือเป็นเครื่องมือให้โควิดเดิน <laughs> ให้โควิดอาศัยมาอีกว้ามาถึงจับมันต้องล้างมืออีก น้ำไม่มานี่เกอร์นี่พวกเนี้ย
ไม่มาหน้าแตก
ไม่มาเกอร์เลยเนี่ยขึ้นซะโอ้ แต่พวกเราเนี่ยมันสาธารณโภคีเนี่ยมันสบายจริงนี่ถ้าเป็นนายทุนถ้าเป็นระบบทุนนิยมก็โอ้
มากตาย
เจอเจ๊งก็แย่เลย ดอกขึ้นพืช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 
อันนี้ไปฝากศีรษะผสมสันติ ของลุงฟองตาย
ไอเราเอาแจกเลย <laughs> ก็เราไม่ขายไอ้นี้ขึ้นเอาไปแจกเลย เอาไปแจกซะเลยรู้แล้วรู้รอด จบ
นโยบายไม่ใส่ถุงที่ในที่อุทยานสงสัย รายได้สงสัยต้องลดลงอะค่ะมันขายได้แต่ของที่เราห่อขายได้
ลดกันเถอะลดกระชากวันเถอะ
ที่หลังแจกเลย
ยังไงเราก็มีตะโก้กินนะ แต่ตัวผักบุ้งก็ตะโก้ก็เหลือกินแล้วมะม่วงไม่ใช่มะกอกก็ถู กินก็ไม่หวาดไม่ไหว นี่แหละของกินเนี่ยทำเป็นพูดเสียงดังได้
จะขายดีจะบอกให้จะขายดีไหม
ของกินนะก็เสียงดัง
จะขายดีไหม แถม500
วันนี้ มีอะไรนะคะ คนพร้อมค่ะนี่แม่ค้านี่ลูกค้า
นั่นแหละเวลาเขามาซื้อขายหนึ่งปุ๊บก็แถมเขา500
อย่าลืมนะคะ
<laughs>
ไม่กล้าถามเลยวันนี้คนพร้อม
อ้าวจริง
รับรองขายดีแน่เลย
หมดเลยไม่เหลือ
ไม่ได้แถมเด็กมาซื้อขนมบอกว่าป้าเขาแถมน้ำถั่วให้
เป็นหมอด้วยนะห้ามป่วยนะเป็นหมอด้วยนะ เอาหมอก็ป่วยไม่ได้หมอ
หมอนี่เขามีอย่างเดียวรักษาคนอื่นกับตาย ถ้าตัวเองเป็นตัวเองก็ต้องตาย เนี่ยไม่มีใครมาปลุกชีวิตมันขึ้นมามั่งนะโอ้ยเนี่ย แล้วก็ชาร์จเอาไปขับไปเรื่อยๆขยะที่ไหนใช้ได้
ขยะดีๆนี่เอง ขยะดีๆนี่เอง
เนี่ยใช้ได้เนี่ย
มันไม่เคลื่อน
นี่ไม่เคลื่อนอย่างนี้นี่ไง ใช้ได้
เนี่ยเกิดเอาเครื่องมอเตอร์ไซค์ แล้วก็
ไม่นี่ไงเครื่องเขานี่ไงตัวหัวลาก
รถไถด้วยนั่นน่ะ
นี่
นั่นกุญแจก็
มายาก
นั่นน่ะกุญแจก็มีอีกต่างหาก
นี่หัวลากอยู่นี่ ใส่แบตเตอรี่เข้าใส่อะไรเข้าไป
มีใครทำ
ยังไม่มีมันยังไม่ work มันยังไม่มีพลเมืองมันยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวให้มันผ่านโควิดนี่แหละตอนนี้ไอ้โควิดนี่แหละมันโอ้โห มันมีฤทธิ์จริงๆโควิดนี่แหละ
เพื่อนต้องทำอันนี้ต้องทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ลองยกให้อนุบาลทุกวิ่งสิ
ทำเป็นรถไฟ
รับรองทำแน่นอน
โอ้เนี่ยเขา ซุ่มซี
ที่จริงนะหลีทำได้ง่ายๆมัน
ใช่ นี่ก็เหมือนกับไม่มีใครมอบ
ให้หลีทำมันไม่ยากอะไรหรอกเพราะว่าหลีเข้าไฟฟ้าอยู่แล้ว
คูณหรือว่าอะไรเนี่ยคูณหรือว่าไอ้นั่นเนี่ย คูณไม่ใช่คูณนะ
คูณ
ไม่ใช่คูณครับ
คูณ
คูณเลยครับ
คูณ
ใส่มาทำยาหรือเปล่าไม่รู้
ทำยาค่ะต้ม
โอ้โหเยอะเลยนะเนี่ย ใช่น้อยๆต้มส่งไปขายอเมริกาเนี่ย <laughs> ประชาธิปไตยความเป็นประชาธิปไตยไม่ได้อยู่ที่การเลือกตั้งของประชาชนประชาธิปไตยอยู่ที่เนื้อหาของมวลประชาชนที่เป็นอยู่และการบริหารของ คณะบริหารในปัจจุบันที่เป็นอยู่ เขา คณะบริหารนี้มันสมควรจะล้มให้เพื่อเลือกตั้งหรือว่าเขาสมควรที่เขาจะบริหารต่อไป มันดีอยู่แล้ว ไปเลือกกันทำไม เสียเวลาไปเรื่องทำไมเสียเงินเสียทองค่าเลือกตั้งค่าอะไรต่ออะไรอีกทั้งเสียแรงงานทุนรอน เสีย แรงงานเสียทุนรอนเสียเวลาอะไรต่ออะไรไปไม่เข้าเรื่องเลย เอาเงินนั้นมาซื้อทอฟฟี่กินยังดีกว่าเลยจะไปเลือกตั้ง โอ้ เพราะมันดีอยู่แล้วไม่จำเป็นเลยในเรื่องการเลือกตั้งขณะนี้เนี่ยไม่มีความจำเป็นจริงๆเลย พูดก็คงยากที่จะเข้าใจว่าการบริหาร เขาไม่รู้ถึงข้อมูลหลักฐานต่างๆที่มันเป็นอยู่เนี่ย รัฐบาลก่อนๆได้สร้างหนี้เอาไว้สร้างภาระเอาไว้ สร้างความที่ไม่ลงตัวไม่บริบูรณ์สร้างความเดือดร้อนความขัดแย้งอะไรต่ออะไรขึ้นมาไว้ในสังคมนี้เท่าไหร่ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่มาปรับ ทุกมิติของความเป็นสังคม พยายามมาปรับทุกมิติของความเป็นสังคมเพื่อที่จะให้ลงตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุด ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาปูยี่ปูยำประเทศมา88 ปีเลย นับแต่แค่ 44ใช่ไหมทักษิณขึ้น อำนาจ นับแต่44มาถึงปัจจุบันนี้44มาถึงปัจจุบันนี้นี่กี่ปี
19 ปี
19 ปีเนี่ย ทักษิณ ครองอำนาจมาจนกระทั่งถึงนอมินีมาถึง57ทักษิณครองอำนาจมาตั้งแต่44ถึง57
3 ปี
เท่าไหร่
13 ปี
ฉิบหายวายป่วงเลยประเทศจะไม่เหลืออะไรทั้งหนี้ทั้งสินทั้งความไร้ระบบทั้งความไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นอำนาจเผด็จการ สุดยอดอะไรต่างๆนานา สารพัดเป็นความฉิบหายวายป่วงของการทำลายประชาธิปไตยเนี่ยทักษิณทำเอาไว้เท่าไหร่ พอพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาบูรณะขึ้นมา ใช้เวลาเพิ่งจะ6 ปี5 ปี6 ปี ลืมตาอ้าปากมาได้จนกระทั่งต่างประเทศยอมรับ ทำให้เกิดความยอมรับของต่างประเทศยอมรับว่าประเทศไทยนี่เป็นประชาธิปไตยจริงๆตั้งแต่ทุกคนเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์นี่ เผด็จการรัฐประหาร เผด็จการทหารปฏิวัติมา ซึ่งไม่ใช่ความจริงเลยที่จริงประชาชนรัฐประหาร อันนี้โลกทั้งโลกก็ยังไม่เข้าใจ ในเรื่องความเป็นประชาธิปไตยที่ว่า ประชาชนรัฐประหารโดยไม่มีอาวุธโดยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ได้ใช้อำนาจอะไรเลย เอาความสงบกับความจริงเป็นเครื่องมือในการรัฐประหาร มันเป็นเรื่องใหม่มากที่สุดเลยในความเป็น ประชาธิปไตยของพระพุทธเจ้า ประชาธิปไตยของพระพุทธเจ้านี่คือความสงบสยบความรุนแรงแล้วก็เป็นประชาธิปไตยที่ยืนยันสัจจะความจริง นะและก็เป็นเรื่องของความเป็นประชาชนจริงๆทั้งหมดเลย นี่คือประชาธิปไตยของพระพุทธเจ้าแท้ๆ
ในช่วงนี้
รัฐธรรมนูญไม่มีปัญหา
เอาไม่นะ
รัฐธรรมนูญไม่มีปัญหารัฐธรรมนูญฉบับไหนก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดทั้งนั้นแหละ
อืม
เพราะอินเดียเขาถึงไม่ไปร่างรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญมีฉบับเดียวของ
เอ็มเบดกา
อเมริการ่างไว้แล้วตั้งแต่บัตรโน้นจนบัตรนี้ก็
ใช้อยู่
ฉบับเดียวไม่ต้องใช้ไม่ต้องร่างเสียเวลาอีกเลย ไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญมันไม่มีปัญหา รัฐธรรมนูญของประเทศไหนเขาก็ตั้งใจเอาหัว brainstorm รวมหัวกันมาร่าง ดีที่สุดของประเทศไหนก็แล้วแต่ ไม่มีปัญหาหรอกรัฐธรรมนูญมันอยู่ที่คนจะใช้ไงจะประพฤติต่างหากนะ รัฐธรรมนูญมันเหนือกว่าความเป็นจริงของคนอยู่แล้ว รัฐธรรมนูญน่ะมันเหนือความเป็นจริงของคนอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นความเป็นจริงของคนเนี่ย พลิกแพลง รัฐธรรมนูญ พลิกแพลงรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญคือเป็นบัญญัติ รัฐธรรมนูญเป็นตัวบัญญัติ มันตัวบัญญัตินี่แหละ เอาตัวบัญญัติเนี่ยมาเล่นงานกับคนเป็นสิริมหามายา ไอ้คนที่ไม่ทันมันพูดถึงเรื่อง สภาวะไอ้นี่ก็มาพูดถึงบัญญัติมาพูดถึงกฎหมายพอคนไปเอากฎหมายมันก็พูดถึงสภาวะพอเอาสภาวะมันก็ไปที่กฎหมายเพราะอย่างคนไม่รู้สองสภาพที่หมุนไปหมุนมากลับไปกลับมาได้เนี่ย เสร็จเลยเสร็จคนที่มันฉลาดหมุนอ่ะ
อืม
ไอ้คนไม่รู้ทันหมุนไม่ทันหมุนไม่สมองไม่ทันสมัย สู้ไอ้คนหมุนเร็วๆนี่ไม่ได้นักเล่นกลเนี่ยนักมายากล
อ๋อ
มันก็เอาคนไล่ไม่ทันไง เสร็จมันเสร็จนักมายากลมันนี่แหละนี่แหละ
ตอนนี้เขาใช้ศัพท์ประชาธิปไตยกับเผด็จการหมุนกันไปกันมา
ก็ใช่ ประชาธิปไตยกับเผด็จการหมุนไปหมุนมาสลบเลยเนี่ย ตั้งที่เขาเองเนี่ยเขา เอาคำว่าเผด็จการมาใช้คำเดียว และเขาก็ไปยืนยันคำว่าประชาธิปไตยไปยึดหัวหาดคำว่าประชาธิปไตย โดยจริงแล้วยืนยันให้เขาให้ประชาชนเห็นว่าเองนั่นแหละนักเผด็จการ ตั้งแต่ทักษิณมาจนถึงเดี๋ยวนี้ไม่เคยขาดเชื้อเลย ซับซ้อนหมุนไปหมุนมาซับซ้อนให้คนหมุนหัวหมุนคนหมุนสมองไม่ทันสมัยเสร็จเองเพราะว่าเศรษฐศาสตร์ของประชาธิปไตยนี่คือเศรษฐศาสตร์ศูนย์ความ เป็นคนจนเศรษฐศาสตร์คนจน อันนี้ก็ยังเข้าใจได้ที่ไหนนะในประเทศต่างๆเศรษฐศาสตร์คนจนนี่ก็จะเข้าใจได้ที่ไหน นี่คือประชาธิปไตย เศรษฐศาสตร์คนจนคือประเทศเราอย่าไปเป็นประเทศที่ไปเป็น คนที่ไปกักตุนหรือเอาไปทรัพยากรของโลก ไม่ต้องไปเอาพูดถึงธนบัตรเลย ทรัพยากรของโลกก็อย่าไปเอาของเขาเอาของเราสร้างเองโดยน้ำมือนี่ให้มันมากคน หนึ่ง ไม่ไปเป็นหนี้ สองสร้างให้พอสามให้เกินสี่ให้เกินให้มากจนสะพัดแจกให้ได้มากที่สุด นี่สี่ข้อนี่ อาตมาก็อธิบายจน โอ้ยคอไอเพิ่มขึ้นนะทุกวันเนี่ย
<laughs>
แต่ก็ไม่รู้ไงเป็นไรโสตาย ตายเป็นตาย
เดี๋ยวก็จะ ทุกอันเนี้ยยุค New Normal เนี่ยนะ พอพูดถึงหมอวรงค์หมอวรงค์ก็จะมาเลยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มีพวกเราภาษากับหมอวรงค์นะ
อ๋อครับ
ดี
กองทัพธรรม
ถ้าหมอมาลงมา
คุณหมอจะช่วยอธิบาย
หลาย
วิธีที่จะ เรื่องที่จะเอารายชื่อ 50,000 เนี่ย ว่าวัตถุประสงค์แล้วก็จะให้ขยายผลยังไงอันนี้กองทัพธรรมสนใจ ในเรื่องที่หมอทำอยู่เนี่ยนะ แต่นี้เราประชุมกันทางซูมอยู่เนี่ยแต่ว่า
<laughs> โอ้ไม่น่าเราเดินมันไว้
เดี๋ยวหมอช่วยอธิบายกันแล้วกัน
โอ้เขา
ไวจริงๆ
เชิญเลย
ชอบมากเลยเจอ
ครับนมัสการพ่อโพธิรักษ์ครับ
<laughs> อ้าวสาธุ
ทุกท่านนะครับ
อ่า
ผมหมอวรงค์นะครับจากไทยภักดีครับต้องขออนุญาต
อ่า
เล่าเรื่องให้กับพวกเราได้รับทราบ
อ้าวดี
ซึ่งวันนี้เรามีปัญหาใหญ่ๆอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือ มีฝ่ายการเมืองที่จ้องล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์
อ่า
และเรื่องที่สองฝ่ายการเมืองก็ฉวยโอกาสที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อ่าใช่อ้าวแก้ไขรัฐธรรมนูญกับเรื่องสถาบัน
ที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้
อ่า
มีการเรียกร้องออกมา10 ข้อ
อ่า10 ข้อ
เมื่อไปอ่านดูใน10 ข้อนั้นน่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับประชาชน
โอ้โห
หรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลในการดูแลประชาชน
โอ้
แต่เป็นเจตนาที่จะดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่ในฐานะที่ต่ำกว่าประชาชนนะ
โอ้
ซึ่งเราถือว่าเป็นการกระทำที่เลวร้ายมาก
เออ
ผมยังไม่ลงรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
มีเรื่องเร่งด่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้คือกลุ่มนักการเมือง ที่อยู่ในสภาจะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ เท่าที่พวกเราได้ติดตามดูแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ไม่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ใดๆของพี่น้องประชาชนนะ วันนี้พวกเราเลยเสนอแถลงข่าวกับสื่อมวลชนไป5ประเด็นก็คือข้อที่1เราถือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านการทำประชามติ 16.8 ล้านเสียงของประชาชน
อืมอืม
ซึ่งในหลักการของประชาธิปไตยเนี่ย ทุกคนต้องฟังเสียงประชามติเพราะนี่คือการตัดสินใจของประชาชนนะ
อืม
นี่คือข้อที่ 1ข้อที่2นักการเมืองชอบพูดว่าประเทศชาติมีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ
อ่า
ประชาชนยังอดอยาก
<laughs>
ขนาดกองทัพเรือจะขอซื้อเรือดำน้ำ ด้วยการผ่อนส่งปีละ 3,000 กว่าล้านติดต่อกัน7 ปี เพื่อดูแลประโยชน์ของประเทศชาติประมาณ 24 ล้านล้านทางทะเลฮะ นักการเมืองยังไม่อนุมัติ แต่วันนี้นักการเมืองจะใช้เงินประเทศประมาณ 15,000 ล้านบาทเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งมันไม่คุ้มกับราคา 15,000 ล้านบาทของพี่น้องประชาชน
เออเออ
นี่คือข้อที่2
อ่า
ข้อที่3เขาชอบอ้างเรื่องสว ที่บทเฉพาะการให้สวเลือกนายก พวกเราก็มีความเชื่อว่าไม่มีสวคนไหน ที่จะไปเลือกนายกจากพรรคเสียงข้างน้อย ด้วยหลักการแล้วสวต้องเลือกนายกจากพรรคเสียงข้างมาก ถึงจะผ่านบทเฉพาะกาลตามรัฐธรรมนูญที่ลงประชามติก็ไม่น่าจะมีผลใดๆ นี่คือข้อที่3นะฮะ
อืม อืม
และข้อที่4ขณะนี้มีพรรคการเมืองที่จ้อง แบ่งแยกประเทศไทยก็คือ เสนอให้มีการแก้ไขหมวดหนึ่งของรัฐธรรมนูญคือเป้าหมายต้องการแบ่งแยกประเทศไทยเป็นสาธารณรัฐ และจะถือโอกาส แตะไปที่หมวด2คือหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะเราก็เกรงว่าถ้าเรื่องรัฐธรรมนูญเข้าสภาพวกนี้จะฉวยโอกาสอภิปรายโจมตีให้ร้ายและปลุกระดมโดยใช้เวทีของสภาซึ่งพวกเราไม่เห็นด้วย และข้อสุดท้ายเราประเมินว่า ทุกอย่างไม่มีประโยชน์ใดๆของประชาชนนะ มีแต่ประโยชน์ของนักการเมืองทั้งสิ้นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้ พวกเราก็เลยทำ มีการแถลงข่าวและจะรวบรวมรายชื่อให้ได้ 50,000 ชื่อ เพื่อเสนอต่อท่านประธานวุฒิสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อกดดันนักการเมืองให้รับฟังเสียงประชาชนครับอันนี้คือหลักการที่ผมเรียนให้ทราบครับผม
อ่า
คุณหมอ50,000ชื่อนี่มี deadline หรือเปล่าว่าจะต้องสิ้นสุดเวลา อะไรยังไง ท่านหลวงพ่อโพธิรักษ์ท่านบอกว่า รีบทำกันไปเรื่อยเอาเป็นแสนเป็นล้านก็รีบทำบอกพวกเรา
ครับ
ว่าให้รีบทำกันไปเรื่อยไม่ต้องมี
อ่า
deadline อะไร
ตอนนี้พยายามรวบรวมให้มากที่สุดครับพ่อครับ
อ้าวดีดีอ่า อ่า
หมอครับผมแซมดินนะครับ ไม่ทราบว่าจะต้อง ไม่จำเป็นต้องเป็นกระดาษใช่ไหมครับสมัยก่อนมันเป็นกระดาษนะแล้วต้องมาเซ็นนะตอนนี้มันผ่านออนไลน์ได้เลยใช่ไหมครับรายชื่อเนี่ย
ตอนนี้
แล้วมันถูกต้อง
ได้เลยนะใครมีไลน์สามารถแชร์ผ่านไลน์แล้วคลิกเข้าไปก็จะลงชื่อนามสกุล ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดแล้วก็ส่ง
อ๋อ
เข้าไปก็จบเลยครับ
แต่อย่างนั้นง่ายคุณหมอได้งั้นเราก็สามารถที่จะรวมกันได้เร็วเดี๋ยวจะกระจายข่าววันนี้ ออกไปให้พวกเราได้ช่วยๆกันทำ
ต้องชนะฮะยังไงผมเชื่อว่าคนไทยสังคมไทยเราสงบสุขเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์นะ
อืม
ยังไงก็ชนะแต่เพียงแต่ที่ผ่านมาเราไม่ได้เคลื่อนไหว
อ่าใช่ใช่
ถ้าเราเริ่มขยับเราเริ่มแสดงออกประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังสังคมไทยเราเป็นสังคมสงบสุขนะเรามีศาสนา
อืม
เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักสิ่งยึดเหนี่ยวสังคมไทยไม่ยอมนะฮะ
อ่า
ครับ
คือหลวงพ่อ
ผมเชื่อมั่นครับ
โพธิรักษ์ต้องให้มั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยสงบสุขมากที่สุดแล้วล่ะในประเทศในโลกเนี้ยนะ
ครับผม
เป็นอย่างนั้นนะเราสงบสุขมานานเราก็ดีเป็นอยู่ดีกันแล้วแต่ว่าอะไรไม่รู้ทำให้เห็น ดอกบัวเป็นกงจักรกันทุกวันนี้
เพียงว่าเด็กๆน้องๆลูกหลานเนี่ยอายุ18 19 20อะไรเขาประสบการณ์น้อยฮะ
อ่า
เราใช้โซเชียลแล้วถูกกระแสโซเชียลปั่นแล้วมันเป็น fake news เป็นข้อมูลเท็จเป็นส่วนใหญ่
อืมอืม
ครับผม
อ๋อขอบคุณคุณหมอมากคุณหมอรักษาสุขภาพให้แข็งแรงจะได้สู้กับพวกนี้ได้นานๆหน่อยนะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับช่วยๆครับพี่ครับสวัสดีครับผม
เออ เออ
อ่า